สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปครับ สวัสดีเมียรักแฟนเพลงนะครับลูกค้าร้านบันเทิงซาวด์ครับวันนี้มีตู้มือสองนะครับ ตู้มือสองออเดอร์หกสวยๆครับนี่ เป็นไม้แท้นะครับ เป็นไม้แท้ ไม้แท้สิบแปดอ่าตู้สิบแปดนิ้วครับ เป็นออเดอร์หกนะครับ ดูข้างในนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ใส่ผ้าอยู่นะครับ หน้าผ้า เป็นหน้าผ้าอย่างดีนะครับ ใบละหนึ่งพันห้าเอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นไม้แท้สภาพสวยๆนี่แหละนี่นะครับมีทั้งหมด แปด ใบนะครับ มีทั้งหมด แปด ใบตัวนี้นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ หรือว่า add ไลน์เข้ามาทางเบอร์ ศูนย์แปดห้า นะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสอง แล้วก็ ห้าห้า นะครับสำหรับออเดอร์หกมี แปด ใบนะครับ ใบละ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีตู้เสกเทอร์โบนะครับ สิบแปด นิ้วเสกเทอร์โบครับ ใบน้อยๆนะครับ ใบเล็กๆ ใบน้อยๆ นี่แหละนะครับ เป็นไม้แท้อย่างดีนะครับ ตู้ใบเล็กๆเทอร์โบ ใบเล็กตะแกรงปั๊มของเสกเทอร์โบนะครับ ของเสกเทอร์โบศรีสะเกษนะฮะ ตัวนี้มี สอง ใบนะครับ ตะแกรงปั๊มมี สอง ใบนะครับ ใบละอ่าหนึ่งพันห้าร้อยเอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นขอบเหล็กตะแกรงปั๊มอย่างดีนะครับสำหรับพี่น้องผู้สนใจนะครับ มาชมที่ร้านบันเทิงซาวด์มหาสารคามนะครับอยู่อำเภอเมืองมหาสารคามนี่แหละนะครับ แล้วก็มีตู้อีกชุดหนึ่งสิเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ เป็นตู้ตะแกรงปั๊ม สิบห้า นิ้วไม้ ยี่สิบ มิลนี่สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับขายอยู่ใบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นชุดแขวนมีชุดแขวนอย่างดีเลยนะครับ มีชุดแขวนอย่างดีเลย ตะแกรงปั๊มไม้เหล็กขอบเหล็กอย่างดี ไม้แท้ขอบเหล็กอย่างดีนะครับ ขายอยู่ใบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ มีทั้งหมด แปด ใบ มีทั้งหมด แปด ใบนะครับสำหรับ สิบห้า นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ใส่ใส่ปากจรวดก็ได้ ใส่ปากแตรกระดังดีเส้นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นของวิทยาซาวนะครับ วิทยาซาวเป็นตู้กระแทกนะครับ เป็นตู้กระแทกขางหรือว่าสิงห์ขนองหน้านี่แหละนะครับ ของวิทยาซาวไม้แท้ของแท้นะครับ วิทยาซาวย่องบางสอ่าย่องบางชัยภูมินะครับ ที่ที่ร้านนะครับ ตอนนี้มี แปด ใบนะครับ ที่ร้านตอนนี้มี แปด ใบนะครับ เป็นตะแกรงตะแกรงปั๊มอย่างดีนะครับ โลโก้วิทยาอย่างเท่เลยนะครับ ขอบเหล็กไม้แท้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับลูกค้าร้านบันเทิงซาวด์นะครับเขามาเบิ่งเอานะครับ อยู่ร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับอ่าตู้มือสองสภาพสวยๆนะครับ ตู้มือสองสภาพสวยๆนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ที่ร้านบันเทิงซาวด์ครับ add ไลน์เข้ามาครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสองห้าห้า ครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสอง แล้วก็ห้าห้า ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ